จากวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เจ็ดสิบหกครั้งชนะห้าสิบหกแพ้ยี่สิบวัยยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรลูกศิษย์ของซอเอครับคุณสมจิตแว่นแก้วให้การสนับสนุนมีกุหลาบขาวเป็นเทรนเนอร์เมื่อสักครู่ชายมีนบุรีครับขึ้นบริกรรมคาถาถอดมงคลให้น้ำเงินเพชรจงรักวอสังประภัยครับอธิรักษ์วงสวัสดนะครับจากบางพลีสมุทรปราการนี่เองครับใกล้ๆครับ สิบแปดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรลูกศิษย์ของมิตรนครครับสุเมธซื่อสัตย์ตะบงกฎ หนึ่งในโปรโมเตอร์ร่วมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับที่ภูเก็ตเมื่อสักครู่นี้น้องโบ๊ทณัฐเดชครับโปรโมเตอร์ชื่อดังของราชดำเนินขึ้นมาถอดมงคลให้ครับคุณสมิงขาวครับ
อ้าวมาเริ่มยกหนึ่งนะครับ ของมวยรอบ แชมเปี้ยนนะมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่เจ็ดน็อกเอาท์น็อกเอาท์ ไฟแดงสแกงามน้ำเงินเพชรจงรัก ณัฐเดชเสียโบ๊ทมาเองทีมกองพิภพมากองพิภพนี่โอ้ยตอนนั้นซ้าย พลิก ชนะน้อง น้องบีด้วยนะไปต่อยที่แปดริ้วนะใครก็บอกว่ากองพิภพสู้ไม่ได้แต่น้องบีเถิดเทิงเลยอ่ะ อ้าววันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงน้ำเงินด้วยเอ้า ไฟแดงสแกงามน้ำเงินเพชรจงรัก
ได้ดูความหลากหลายนะครับที่นี่ มีบรรดาพี่พี่โปรโมเตอร์ชื่อดังครับมาสร้างสีสันครับ สลับหมุนเวียนเปลี่ยน ผัด จัดกันไปนะครับ หน้าที่ของดรพิทักษ์ทองแผ่ครับบนเวทีด้านล่างพันวุฒิรังรองอนุสรณ์ประภัยประเทศแล้วก็สมรักสมมาตรครับสามท่านให้คะแนน ม้วนเสือกลับบ้านเลยนะครับน็อกเอาท์มวยรอบม้าบินครั้งที่เจ็ด ไม่มีโอกาสใดๆทั้งสิ้นครับ ฟอร์มหลังก็สแกงามนั้นชนะคะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไก่แก้วครับอ่างยักษ์ราชดำเนินขณะที่เพชรจงรักนั้นชนะคะแนนสันโตสวจักรวุฒิครับที่ราชดำเนินเช่นเดียวกัน
อ่ะ ไม่ห่างไม่ห่าง น้ำเงิน อ่ะ
เพชรยินดีส่งเข้าประกวดนะครับน้ำเงินคุณสมิงขาว
ต้องรอนิดนึง
แดงนั้นจิตเมืองนนท์
ต้องระมัดระวังตัวแจว่างั้นเถอะ เพราะว่าสแกงามนี่แก มีทุกก๊อกว่างั้น วันนี้ชนะไปคนหนึ่งแล้วเพชรกาฟิล
อ่ะ
หรือว่าสแกงามของมวยรอบ มาบินมาบินน็อกเอาโอ้โหแทงสวยแทงสวยเพชรจงรัก
ใครชอบประเภทดื้อทรหดก็กางเกงสีแดงครับ ใครชอบยอดมวยจังหวะฝีมือเจ๋งๆก็ต้องเพชรจงรักครับ วอสังประภัย
วันนี้มาหมดสจโต้งปราจีนมาเสกแขกมาเดี๋ยวมหาเดชต่อยคู่สาม อ้าว แล้วก็สจเอกสจหลายโอ้ยสมบัตินัตโน น้องบอย ทนายทนายบอยน้องออยโอ้ยเยอะชมรายการนี้พี่น้อยชาตรีเชียงใหม่โอ้ยดูรายการนี้กันตึมตำตึมตำศึกเจ้ามวยไทยกัน ตลอด โดยกรรมการผู้จัดการนะครับคุณเถลิงอยู่บำรุงหมดยกที่
วิตามินสาม ห้า หกและ บี สิบสองถึงสี่ชนิดสูงถ้ามีส่วนผสมที่ใช่อะไรก็ได้นะครับต้อง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
อ่ะวันนี้ศึกดาวรุ่งบูมเด็กเซียนครับงานเจ้าพ่อพญาแลที่จังหวัดชัยภูมิครับอาจารย์เทพกรแล้วก็บูมเด็กเซียนจัดรายการดีนะครับไปให้กำลังใจกันได้ครับนพชัยปอเพชรไข่แก้วใส่กับกุมารทองบอย โคราชรุ่งเรืองครับไปดูกันได้ที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้ครับ
อ่า มาลุ้นกันต่อยกสองนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบิน น็อกเอาท์น็อกเอาท์ ฝ่ายแดงสแกงามน้ำเงินเพชรจงรัก แล้วก็มวยเวทน้ำหนักร้อยแปดร้อยสิบโอ้ยดังๆเยอะ อรชุนน้อยอย่างนี้เป่านกหวีดปิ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 ดไปเรื่อยต่อยท้องนะเขาก็จางเลิกชัยรักน้อยเจริญเมืองเอ้าทุ่มเทไปแล้วเสรีลูกหนองจอกอย่างเงี้ยแชมป์คนแรกเนี่ยไลฟ์ฟลายเวทคงคากิติศักดิ์คงคาลั่นฟ้าลูกปูนขาวหนุมานหนุมานสิทธิ์พ่อหลวงด้วยอ้าวมวยรอบนี้สมัยก่อนพอโหดังดังระเบิดระเบ้อเอ้า
อ่ะกำลังพอดีคำนะครับร้อยสิบปอนด์ครับ ขอบคุณปุ๋ยแรงพลังมาปุ๋ยมาพลังแรงครับ เร่งกันหน่อยครับเพราะว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ พลาดแล้วชีวิตเปลี่ยนกลับบ้านทันทีครับ เดี๋ยวดูครับจังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าสมุทรปราการใครจะเจ๋งกว่ากันคุณสมิงขาว
อ้าวสแกงาม ไม่ง่ายนะวันนี้ไม่ง่าย เพราะว่าณัฐเดชมาที่มุมเลยอ่ะ แล้วก็ทีมนั่นเลยอ่ะ ฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรจงรักวอสังประภัย ในนามของเพชรยินดีเอาหมัดไปหมัดหนึ่งเพชรยินดีก็ประธานบริษัทก็เสียเนานะครับ โปรโมเตอร์ เสียตังณัฐเดชโปรโมเตอร์ลัดโอ้ขวาไปไม่ถึง
ด้านล่างยังมีวารุณีสอเพลินจิตนะครับ อดีตยอดมวยดังมาเป็นสตาฟเทรนเนอร์ ส่วนผู้ฝึกสอนของจิตเมืองนนท์ก็โดนครับกุหลาบขาวณนนทชัยครับ ดูแล้วก้ำกึ่งนะครับมวยคู่นี้โอ้ยเอาครับสับแล้วครับเพชรจงรัก จิ้มท้องต่อยหน้าสับศอก
เออเออ
สแกงามว่าอย่างไรครับเอาครับไม่แน่ไม่นอนครับเรื่องของหมัดมวย ไม่มีอะไรเป็นทฤษฎีตายตัวคุณสมิงขาวครับ
ต่อยที่ไรก็เจ็บทุกทีสแกงาม แม่ได้วรุณีมาอีกคนนะวรุณีนี่ยอดเชิงเลย ตอนนั้นก็อยู่กับเสถียรโสเพลินจิต ยิมอยู่เทรนเนอร์สแกงามนี่ที่บอกว่าเครื่องไม่ร้อนนี่ แกก็ยังไม่เดินไม่เดินเท่าไหร่อ้าว โอ้ย
อ้าวครับดูมัดหัวมัดท้ายครับยังตีไม่ชัดครับ ดรพิทักษ์ทองแพงงัดออกมาครับต้องเจ็บก่อนครับยี่ห้อของสแกงาม เด็กจากวังโป่งเมืองแชมป์โลกครับเพชรบูรณ์ มะขามหวานอากาศดีครับเขาค้อเขาทราย ชนะสงครามพี่แสบแสนศักดิ์นั่นแหละครับ เป็นตำนานไปแล้วครับจังหวัดเพชรบูรณ์ลุดโดนแข้งอีกแล้ว แหมดันแล้วไม่ล้มด้วยคุณสมิงขาว
โอ้ดูแล้วกินยากหมดยกสอง
ทั่วประเทศนะครับสอบถามข้อมูลก็ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่บริษัทบุญจันทร์สมุนไพรนะครับผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มน้ำเห็ด นะครับตาหัวหน้าและก็เครื่องดื่มพืชผักตาช็อปฮอมดี้เป็นใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก หนึ่ง แปด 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 ห้าต้องบุญจันทร์สมุนไพรครับเชิญคุณนกเลยครับ
อ่ะยี่สิบสี่ล่องใต้ไปหาดใหญ่นะครับสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่จัดรายการดีเลยครับไปให้กำลังใจกัน ไปบนเวทีกันต่อครับครึ่งทางยกสามแล้วครับ โดนใบสั่งมาแล้วครับสแกงาม บอกให้ชนเลยคุณสมิงขาวไม่ชนไม่ได้ครับเอาครับมาแล้วครับมาตามใบสั่งของซอเอแล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วแล้วครับ
อ้าว สวยงามเพชรจงรักน้ำเงิน ไม่ชายนะครับจากกระบี่นี่สุทธินันท์ นี่ฤทธิบริรักษ์นี่ลูกของกุมารจันดีดูรายการนี้ชอโอ้ยไปเข้าไปปังเข้าไปปังเข้าไป นี่นะครับทะเลาะอย่างเดียว อรชุนน้อยกลับมาเกิดอรชุนน้อยนี่นกหวีดปิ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 ดต่อยไปเรื่อยอ้าว
เอาครับสนุกแล้วนะครับครึ่งทางครับ สมยี่ห้อของมวยรอบม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่เจ็ด ใครจะเฉียบกว่ากันครับเพชรบูรณ์สมุทรปราการ ไล่ทะลุงแล้วครับเอาครับต่างคนต่างสับ โอ้โหไม่รู้ศอกใครเป็นศอกใครคุณสมิงขาว
ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นเชิงแล้วไม่เล่นเชิงแล้วคุณนกลุยเลยสแกนงามแต่ก็เบาแต่ก็เบาเนี่ยแต่เข้มละห้าร้อยอันตาซิน เตะกันคออีกหมื่นหนึ่งในห้างวินัยวิระผู้ชงสุวรรณาเอ้าโอ้
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นี่คือเมนูมื้อเที่ยง
โดนโดน โดน
เอาแล้วครับรสชาติความเข้มข้นมาแล้วครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มสารพัดอาวุธ มาเลยครับ น้องทีพี่ที
โอ้โห
อ้าวมาเพชรบูรณ์ยี่สิบ บางพลีสมุทรปราการสิบแปดโอ้โห
ลุยลุยคุณนกเอ้า
พอดีครับพอดีแค่
เอ้าโอ้ยโอ้ย เพชรจงรักกระเตะไหนหมัดอย่างเดียวสแกงามอย่ายุบอย่าอย่ายุบนะเพชรจงรักอย่ายุบนะอย่ายุบนะยุบไม่ได้นะอย่ายุบอย่ายุบนะ
โอ้เจอกับสแกงามนี่ พกไม้หน้าสามฟาดไม่ทราบว่าจะเอาแกอยู่หรือเปล่านะครับเพชรจงรักต้องโต้นะครับไม่โต้ไม่ได้ครับสแกงามที่ประเภทฟ้าดีเดือดครับเอาแล้วครับ มวยไม่มีตาด้วยหน้าไม่เหมือนพ่อเขาไม่เคยกลัวใครครับ
เอา ลุยโอ้โหเสียวไส้เสียวไส้ เสียวไส้เพชรจงรักเพชรด้วยนะจงรักนพบาทนี่ตอนก่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่เพชรด้วยเพชรเพชรด้วยสแกงามฟาดเข้าไป
อ้าวครับคู่ดูเดือดจะแตกคู่นี้หรือเปล่าครับรางวัลฟัดไปฟัดมาครับสแกงามอยู่บนแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเวทีสะเทือนครับแบบนี้ สมสโลแกนครับคุ้มค่าทุกนาที ห้าสิบปีช่องสาม แลกไปแลกไปคุณสมิงขาว
เอาลุยโอ้โหมาได้อีกแล้วได้อีกชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่งได้อีกชุดหนึ่งเพชรจงรักเอาโอ้
ไม่เสียดายครับอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่เสียดายครับ
โห
เชียร์ไปนะครับ นี่คือลูกหลานของเราครับ ดีกว่าเป็นเป็นเด็กแว้นครับชกมวยดีกว่าเตะคนได้สตังค์สร้างชื่อเสียงอีกต่างหาก ปรบมือดังๆแบบนี้ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
สิบเอ็ดมกราคมสนามฟุตบอลนะครับโรงเรียนจ่าอากาศดอนเมืองเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปคณะกรรมการบริหารโรงเรียนจ่าอากาศประชาสัมพันธ์ฝากมาของนาวากาศโทวิชัยราชานนท์เอ้า
อ่ะติดตามก็ได้ครับโอ้โหต้องชื่นชมทั้งคู่เลยครับ ทั้งสแกงาม จิตรเมืองนนท์เด็กวังโป่งครับเพชรบูรณ์แล้วก็เพชรจงรักวอสังประภัยจากบางพลีสมุทรปราการนี่เองครับเอาครับเด็กเมืองหลวงไม่กลัวค่า เอ็ม พี สองจุดห้า ลุยต่อคุณสมิงขาว
ยกสี่ยกสี่โอ้ยแฟนอะไรเนี่ยอะไรทำไมมันๆอย่างนี้สแกงามนี่การันตีต่อยกับใครก็ไม่ต้องห่วงสอเอเชิดศักดิ์พี่มงกุหลาบขาวผ่านวิชาน้อยวิชาน้อยนี่รวยไปแล้ววิชาน้อยในรุ่นไลท์เวท นี่แชมป์ฮะโอ้ยวิชาสอพินิจศักดิ์นี่แชมป์ห้าตำแหน่งรุ่นไลท์เวท
เอาครับ ดูเหลี่ยมเชิงของเพชรจงรักครับ นี่ครับล็อกแล้วก็เสียบล็อกแล้วก็เสียบครับ ไม่มีช่องไฟให้สแกงามนั้นต่อยเตะแล้วนะครับ เอาครับด้านล่างยอดมวยทั้งนั้นครับแต่ละค่ายแต่ละมุม ต่างยุคต่างสมัย ใครที่เคยสัมผัสกลิ่นกายได้ฟังเสียงปี่กลองได้กินน้ำมันมวยยังไงก็ต้องเข้าเวทีเอ้า
อย่ายุบนะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปคุณสมิงขาว
อย่ายุบนะอย่ายุบนะอย่ายุบนะให้จงรักอย่ายุบนะอย่ายุบนะ อย่ายุบนะ พี่เองข้าไม่ว่าอย่ายุบอย่ายุบนะอย่ายุบนะเอาพาพาไปเทพาไปเทกระจาดพาไปเทกระจาด
โอ้ แม่ล็อกเอวแล้วดักเททิ้งลงไปครับ อ่าครับไม่สนครับยี่ห้อสแกงามประเภทตุ๊กตาล้มลุกอยู่แล้วครับ เมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้เอาพี่ศอกพี่หมัด ตั้งรับเยอะๆไม่ดีครับเพชรจงรักต้องสวนต้องโต้ด้วยนะครับ ได้กันคนละยกอ้าวเดี๋ยวดูยกนี้ ใครจะเหลื่อมล้ำมากกว่ากัน สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพศัตรูคุณสมิงขาวครับ
โอ้โหแกเดินดูดิหาหาเรื่องอย่างเดียวทะเลาะอย่างเดียวสแกงามแต่ว่าเพชรจงรักแกก็โต้ได้ตลอด โต้สวยโต้สวยโต้สวยเอาวืดวาดวืดวาดโต้มาสวยเพชรจงรัก นี่แทงกระเด็นลุ้นลุ้น เอา แทงมาโต้โอ้โหศอกลูกนี้โดนนะโดนนะอย่าปล่อยให้โดนบ่อยไม่ได้นะนี่ลูกรัดลูกรัดเนี่ยโอ้ลูกรัดรัดเหนียวมาก
คุ้มค่านะครับคู่นี้ ยังไงก็ถึงศาลฎีกาแน่นอนครับไม่มียอมง่ายๆครับยี่ห้อของสแกงาม แพ้ชนะไม่รู้ทุกครั้งที่ขึ้นเวที คลองแฟนๆหัวใจของแฟนๆครับเอาเปลี่ยนมาเล่นลำตัวชายโครงครับ ยุบเมื่อไรเป็นเรื่องครับเพชรจงรักมวยส่งแบบนี้ เสียงสวรรค์ยังเปิดรับอยู่คุณสมิงขาวครับ
โอ้โห นี่มันต้องต่อยแบบอรชุนน้อยต่อยท้องต้องต่อยแบบอรชุนน้อยพอมหาชัยอ่าเป่านกหวีดแล้วต่อยไปปิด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 ไปเรื่อยอรชุนน้อยเอา
เอาครับถูกใจพระเลศพระคุณเจ้าครับ หลวงพ่อหลวงพี่ชอบครับมวยแบบนี้ ฉันเพลเสร็จพักผ่อนดูครับศึกเจ้ามวยไทยติดกันงอมแงมเอาดูเพื่อสร้างสรรค์ดูเป็นการปรุงแต่งครับ ลานวัดก็คือลานกีฬานะครับสร้างนักมวยเอกๆมาเยอะครับในอดีต
เอา หลัง มา แม่แต่ว่าเพชรจงรักกันไม่ยุบนะโอ้แกก็ถูกแกก็โต้ได้ตลอดนะครับหมด
หนึ่งนะครับต้องอยากให้ครูตาโหนทศพรโอสถเท่านั้นนะครับเชิญพี่หมิงเลยครับ
ท่านผู้ชมครับผ่านมาสี่ยกคู่สองวันนี้นะครับของมวยรอบม้าบินแชมเปี้ยนนะครับครั้งที่เจ็ดน็อกเอาท์เลยทีเดียว วันนี้นะครับอุทัยทัพอาสาผู้จัดการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ณัฐพัฒน์ศิริเอสารผู้การเรือนจำจังหวัดลพบุรีวันนั้นที่แล้วก็สิบห้าที่ผ่านมานะครับผู้ต้องขังที่จะจะออกจากผู้ต้องขังว่าจะออกจากเรือนจำว่างั้นเถอะต่อยกันสิบสองคู่โอ้ยในเรือนจำดูกันล้นหลามเลยนี่ฝากขอบคุณมาด้วยนะครับเอ้า
อ้าวสามนาทีทองสุดท้ายครับ มวยรอบม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่เจ็ด ใครจะสู่รอบลึกๆต่อไปครับเด็กวังโป่งเพชรบูรณ์สแกงามครับแดงน้ำเงินจากบางพลีสมุทรปราการครับ เมืองหลวง ฝุ่นฟันมากมายครับแต่ว่าวันนี้มามาดีเหลือเกินครับ มีเหลี่ยมตัวมีวางแข้งครับโดนท้องก็ไม่สะดุ้ง เวลาที่เหลือของสแกงามแล้วครับ แม่ดูครับลูกเหลี่ยมตัว ออกลูกไอคิวมันสมองครับ หลับรั้วมหาวิทยาลัยดังๆแล้วครับคุณสมิงขาว
นี่แหละ มวยในรุ่นในรุ่นนี้สมัยในอดีตนะครับนี่ต้องยกให้พยัคฆ์น้อยข้อผจญเลย นะรายนี้โอ้ยดัง เล็กๆอ่ะต่อยจนทั้งมาถึงรุ่นแบนตัมเฟเธอร์พอรูปร่างแกโตไง ฉลาดนะครับฉลาดน้ำเงิน เพชรจงรัก รายนี้สิบแปดนะครับฝ่ายแดงยี่สิบแกก็จั่วลงไปแต่ว่า ใครต่อยสแกงามถ้าบอกอ่อนแรงอ่อนนมอ่อนไข่นี่ไปเลยอ่ะ แกยืนระยะนี่ เป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดแต่จะบอกเกิดว่าผู้ชกเอาตัวรอดร่างกายดีฝีมือดี นี่นะครับที่ดูอย่างวันนี้ดูดิ แกก็ไปเรื่อย นี่
ไฟยังไม่จุกกระดานนะครับ อ่ะรุกรับก็ต้องเก่งพอๆกันนะครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับ นี่คือภูมิปัญญาของคุณปู่คุณตารุ่นคุณพ่อของพวกเราแล้วครับ พัฒนามาเป็นกีฬามวยอาชีพ สู้กันแบบห้ายก ดูกันแบบละเอียดละเอียดครับ ชกแบบนี้ไม่มีใครตำหนินะครับ ก็ใส่เต็มที่เต็มถังแล้วครับทางด้านของสแกงาม วันนี้ต้องยอมรับว่าเพชรจงรักนี่มาดีเหลือเกินครับ
อ่า พอมาถึงตรงนี้แล้วนี่ดูดิดูเพชรจงรักแกก็ต่อยแบบแมวขโมยอ่ะ เออยับไปเรื่อยออกไปเรื่อยนะ
ไม่ประทะด้วยนะครับเล่นกับเวลาครับ
อ่า อ่า
ถ้าเวลาไปเรื่อยๆครับ วันนี้มาเองครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับหนุ่มโบ๊ท จัดรายการดีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ที่ rajadamnern อ่ะนี่คือสีสันของวงการมวยครับ ที่นี่หลากหลายครับได้ดูความแปลก โอ้โหพยายามจะโยนเข่าลอยครับ
โอ้แก แก บูไม่เลิกนะครับบูไม่เลิกเนี่ยสมศักดิ์ศรีเลยของมวยเอาหันลงหันหลังกันเอาไว้หมดนะวางกันเถอะ ในอดีตที่ผ่านมานี่กูปีนะกับสี่มนุษย์ที่เนี่ยปลายยกห้าอีกนิดเดียวจะหมดยก โอ้โหสี่มนุษย์โดนกูปีต่อยปั้งเดียว ลงเลย พลิกปนปี้ร้อยละบาทนี่
อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับเสียงสวรรค์ยังไม่สิ้นลง
อ่า
เสียงระฆังยังไม่จบ อ้าวครับแต่ตอนนี้จบแล้วครับจบแล้ว มวยรอบม้าบินน็อกเอาครั้งที่เจ็ดครับ
รอนิดนึงนะครับผู้ชนะก็คงจะคาดกันได้แล้วอ่ะ น้ำเงินนะครับเพชรจงรักนะครับวสังประภัย
ผลการตัดสิน
เป็นผู้ชนะนะครับ
ผู้ชนะ น้ำเงินเพชรจงรักวสังประภัยเป็น
คุณนิพนธ์เนียมท้วมนะครับผู้แทนของ